ซีพฤกษ์รับเขินเลิฟซีนนุนิว ลั่นดูเดือดที่สุดในชีวิตใช้เวลาถ่ายเกือบห้าชั่วโมงทำเอาแฟนๆถึงกับฟินไม่น้อยกับ อี พี ล่าสุดของซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince ของคู่จิ้นซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ที่แม้แต่นักแสดงเองยังเขินแบบสุดทั้งนี้ เมื่อซีได้มาร่วมงานเปิดตัวแคมเปญ It's About Day ที่ร้านลินชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้เปิดใจว่า feedback ซีรีส์เห็นมีคนแซวห้องศิลปะชรัน Art Room ครับก็ตามชื่อเลยเป็นห้องชรันที่มีความ art จริงๆเพิ่งอัด react ไปตอนเช้านี่เองเพิ่งดูแบบตาเนื้อเต็มๆเพราะเพิ่งมีเวลาดูเป็นยังไงบ้าง ก็หลบหลังโซฟาแล้วก็รอดู react เลยหัวเราะ เวลาดูเขินมากยิ่งแบบเวลาดูกับแฟนคลับยิ่งเขินเลย ฉากนี้หลายๆคนบอกว่าศิลปะไฟลุกเลยไฟไม่ลุกนักก็ปกติถ้าลุกก็ไม่น่าอยู่ตรงนั้นกันได้แล้วเราก็ต้องวิ่งหนีมันจะมีมากกว่านี้ไหมจริงๆผมรู้สึกว่าผมรู้ว่าจะตัดออกมาใช้เยอะจริงๆมันมีมากกว่านี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในอนาคตหรือเปล่า หรือว่า อี พี สิบสามลบสิบสี่ หรือเปล่าที่ห้องชรันคณินหรือเปล่าแต่จริงๆมันมีหลายซีนมากเลยนะทุกคนตอนถ่ายจริงเขินไหม ก็มีเขินบ้างจริงๆต้องโฟกัสมากแล้วใช้เวลามากก็ช่วยกันเต็มที่หนูนูนิว ก็เต็มที่ทีมก็เต็มที่เพราะทุกอย่างใช้เวลาถ่ายหลายมุมมากทำไมถ่าย สี่ถึงห้า ชั่วโมงถึงเหลือแค่นี้อยากให้ on air มากกว่านี้เหรอ ก็แล้วแต่ผู้กำกับแต่ที่จริงผมก็คิดว่ามันเยอะแล้วแค่ซีนนี้ถ่ายห้าชั่วโมงเลยเหรอใช่มันเยอะมากใช้พลังงานมากแล้วก็คนมุมกล้องเป็นซีนที่ดูเดือดที่สุดเลยไหม ดูเดือดที่สุดในชีวิตหนูก็น่าจะดูเดือดที่สุดในชีวิตเพราะว่ามันมีประมาณสามครั้งมันก็จะมีไต่ระดับความรู้สึกของตัวละครไปแต่ที่จริงความอาจต้องยกนิ้วให้เลยมุมกล้องหรือสกอร์เพลงที่ทำให้เคลิ้มไหลไปตามอารมณ์จะมี peak กว่านี้ไหม ยิ้มสำหรับผมคิดว่า peak กว่านี้หลายๆเรื่องนะไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ของชรันคณินอย่างเดียว นึกว่าฉากเลิฟซีนจะ peak กว่านี้อีก ต้องรอดูเราไม่ spoil แล้วน้องเขาว่ายังไงเลิฟซีน สี่ถึงห้า ชั่วโมงเขินวันนี้นั่งอัด react เขินตัวบิดไปหลังโซฟากันใหญ่แล้วชะโงกหน้าแล้วบอกไม่อยากดูแล้วเขินเสียงสอง ก็นึกถึง feel ไปดูกับแฟนคลับเราเข้าใจในมุมแฟนคลับแล้วใช่ไหมก็ตอนนั้นมือไม้สั่นแล้วก็เขินแล้วเหนื่อยอาหายใจแบบติดขัดนึกถึงวันที่ไปดู React อี พี เจ็ด ตอนนั้นแบบไม่มีที่หลบเลยทำยังไงดีซ้ายก็มีคนขวาก็มีคนหันหลังก็ยิ่งเห็นคนมองหน้าก็ทำให้เราเข้าใจมีอ่าน feedback บ้างไหม อ่านอ่านจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความรักและ production ของเขาก็จัดเต็มมันก็มีหลายมุมมอง แต่เรารู้สึกว่าส่วนใหญ่ เป็น feedback ที่ดีมากชมเรื่องภาพหรือความรู้สึกของตัวละครจริงๆก็เป็นซีนที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้พลังงานเยอะมากเพราะเรารู้สึกว่ามันผนวกกับทุกทีมจริงๆมันใช้ความรู้สึกใช้ความเชื่อใจไม่ว่าจะเป็นตัวหนูนุนิว เองเฮียตัวพี่ออฟเองผู้กำกับ หรือตากร้องเองเราต้องช่วยกันให้มันออกมาสวยงาม ต่อไปเราจะ up level เรื่องอื่นๆ ที่จะตามมาในส่วนของเลิฟซีนไหม จริงๆ เราก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยเล่นกับใครขนาดนี้แล้วก็เชื่อใจกันมากขนาดนี้ เพราะเรารู้สึกว่ามันต้องเชื่อใจกันมากเลยนะ เพราะถ่ายจริงมันเยอะกว่านั้นมากแต่ก็ปล่อยไปตามอารมณ์เราแล้วเขาก็ตัดใช้ มีพูดคุยก่อนถ่ายไหมว่าจะเล่นยังไง จริงๆ เขาก็มีกำกับบ้าง และปล่อยไปตาม feel บ้างตามอารมณ์บ้างบางทีมันนานไปผู้กำกับอาจจะพูดมา การทำงานด้วยกันมันทำให้รู้ใจกันแล้วหรือเปล่า ด้วยมากๆตั้งแต่เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแล้วครับเรารู้สึกว่า มันสำคัญมากๆเลยนะมันเป็นความเชื่อใจหลายอย่างอยู่กันมาแบบนานแล้วเราเชื่อใจ และเราสบายใจที่เล่นด้วย หลังจากนั้นแอบหวั่นไหมว่าแฟนๆอยากเห็นใส่ระดับมากกว่านี้ไปเรื่อยๆ ทุกคนมันมีหลายเรื่องนะตอนนี้ อี พี สิบ ก็เริ่มละ มีหลายความรู้สึก แต่ละตัวละครเริ่มเผยแล้วว่า เราเป็นคนยังไงเจออุปสรรคอะไรมันเริ่มมีการเมืองเข้ามามันเริ่มมีความรู้สึกความสัมพันธ์เข้ามาความรักแบบไหนรูปแบบไหนเรื่องชนชั้น หรือความรักต่างเพศก็มีหมดหลังๆก็น่าจะมันมากกว่านี้ ซึ่งมันดีมากจริงๆ ผมรู้สึก inter fan เยอะ ขึ้นมากแบบเสพในซีรีส์อย่างที่บอกอยากให้เป็นเรื่องที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยพี่ออฟก็ลงทุนโหเพิ่งคุยกันวันก่อนรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างน่า จะเกินร้อยล้านไปร้อยยี่สิบก็คิดในใจกำไรจากไหนใจใหญ่ใจถึง ถือว่าคุ้มค่าใช่ไหมกับการที่เขาลงทุนขนาดนี้ เพื่อคุณภาพที่มันออก ปกติที่เห็นลงทุนหนักขนาดนี้ ก็คือไม่ใช่แค่บริษัทเดียวมันจะมี partner หรืออะไรมา collab ด้วยหรือให้ทุนมาแต่นี่เป็นทุนของพี่ออฟเองก็เจ๋งฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วโหทุกคนตั้งใจมากเหมือนเป็นปริญญาเอกของตัวเองแต่ละทีมงาน ฝากติดตาม อี พี ที่เหลือหน่อย ก็ฝากติดตามข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince เหลือ สี่ อี พี สุดท้ายแล้วมาดูกันว่า จะมีเรื่องราวอะไรให้ตื่นเต้น หรือว่าหักมุมแบบไหนอาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่าไม่จบอย่างในนิยายหรือเปล่า หรือมีอะไรที่รู้สึกว่าพลิกล็อกหรือเปล่าก็เดี๋ยวติดตามกันทางช่องวัน